ว้า โอ้วันนี้ สวัสดีครับ
โอ
สวัส้ดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลอนุภาพชื่อเล่นชื่อน้องกำปั้นอายุห้าขวบเรียนโรงเรียนกสุภาครับ
น่ารักเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็มีผู้ที่กางเกง
เออ เออ
มีโบด้วยมีโบสีทอง
โอ้เสียงดังฟังชัดมาก
เหมือนเดิมชัดเจนครับคุณครูกำปั้นครับ
ครับ
ครับ
รู้สึกยังไงครับที่รู้ว่าตัวเองผ่านเข้ารอบ
ก็รู้สึกดีใจครับ
นี
อ่ะแล้ว
่
ใครใครดีใจที่สุดในบ้าน
พ่อกับแม่ครับ
อ่
เหรอ
เหรอ
า
คุณพ่อคุณแม่ทำท่ายังไงเมื่อรู้ว่าเข้ารอบอะครับ
จุ๊บหนูครับ
อ๋อ
อ่าโอเค
วันนี้มากับใครครับ
มากับเพื่อนๆครับ
เอ้ย ไหนอะไหนอะ
เพื่อนอยู่ไหน
อยู่นู่นครับ
ไหน
เดี๋ยวบ๊ายบายหน่อย
เอ้ยโบกมือหน่อยเอ้
เอ๊
ย
โอ
คน
้
คนไหนที่เคยต่อยกับกำปั้นบ้างครับในนี้
ไม่มีใครเลยครับกลัวผมครับ
เออ
ขี้คุยเนาะ
พี่คุย
ขี้คุยขี้คุยเหมือนเดิมเหมือนเดิม
แล้ว แล้วแล้วไปชวนเพื่อนมาทำไมลูกไหนบอกเขายังไง
ขี้คุย
เพื่อนๆอยากมาครับ
อ๋อเหรอ
ไม่คุณครูเลือกเองคุณครูเลือกเอง
คุณครูเลือกเองมีเสียงกระแจวมา มีครูเลือกเองด้วย น่ารักทีเดียวเชียวกำปั้นครับคนไหนแฟนกำปั้นครับ
ไม่มีครับยังไม่มีแฟนครับ
เอ้ย
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
โอ้ยตัวเล็กเขินใหญ่เลย
เขินเขินเขิน
เขินเขิน
โอ้ยแต่ละ
แล้วก่อนหน้านี้มีมีแมตช์ชกไหม
มีครับแล้วก็แพ้คะแนนครับ
อ่าแมตช์นั้นพี่โก้ดูอยู่
ครับ
อ่า
เป็นไงเป็นไงเขาต่อยเป็นไงบ้างโก๊ะ
ต่อยคือต่อยต้องบอกก่อนว่าเหมือนกับข้ามรุ่นนิดนึงเหมือนว่าคู่ชกเนี่ยจะแก่กว่าปีนึงหรือสองปีนี่แหละ
อืม
ครับ
แล้วที่สำคัญลงเวทีมา แม่ครับผมขอโทษนะครับที่ผมทำให้แม่ไม่ได้
จริงปะเนี่ย จริงเหรอ
จริง
ครับ
ขอโทษแม่แม่บอกไม่เป็นไรลูกเก่งที่สุดแล้ว
ทำไมอ่ะ
โถ
ร้องไห้ไหมอ่ะลูกร้องไห้ไหม
เอ็นดู
เพราะว่าไฟหน้าหน้ามาผมก็เคยร้องไห้มาครับ
อ๋อ
เอาล่ะแล้วความฝันที่เราอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
อยากได้อุปกรณ์มวยครับ
อ่า
ไปฝึกซ้อมให้ตัวเองใช่ไหมครับ
ครับ
ดีมากครับ
เอาละค่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เก่งขึ้นนะ
ครับ
ลุยค่ะ
ลุยนะครับ
ครับ
สวัสดีครับกำปั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กำปั้นลูก
ครับ
นี่รอบ semi-final
ครับ
โจทย์ต้องยากขึ้น
ครับ
ไหวไหม
ไหวครับ
สู้นะ
สู้ครับ
ยากแค่ไหนก็สู้
ครับ
กระโดดเตะไฟลูก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณซุปฮะเขาไม่เหมือนอยากจะเตะหลอดไฟเขาเหมือนอยากจะเตะคุณซุปมากกว่านะครับผม
ครับ ไม่ไหวนะแต่หลอดไฟไม่ไหวนะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับอยากเชียร์ให้กำปั้นของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ หนึ่ง ส่งมาที่ สี่ แปด สาม แปด สอง สอง สาม เชียร์น้องกำปั้นครับ
ครับ
กำปั้นพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
ทีมงานครับภารกิจมาเลย
โอ้โหมาแล้ว อ่าคราวนี้ไม่ใช่ขวดเบียร์
ทางคณะกรรมการเดาได้ไหมครับ
ก็เตะ
เตะรอบเหรอคะ
เตะเปิดฝา
เตะเปิดฝาธรรมดาไปสำหรับกำปั้นครับทีมงานครับ อุปกรณ์มาเพิ่มครับ กำปั้นไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมลูก
เอ้ย วิ่งเหรอ
อ๋อ
เออขอโทษเออกำปั้นนี่เล็กกว่ายางอีกนะฮะ
ใช่ครับ กำปั้น
ครับ
โจทย์นี้หนูต้องวิ่งลากยางนะลูก
ครับ
วิ่งลากยางครับวิ่งมาแล้วก็มาเตะขวดน้ำให้แตกครับ
โอ้ย
เตะแตกเสร็จปุ๊บลากยางกลับไปแล้วก็ลากยางกลับมาเตะขวดต่อไป
ครับ
โอ
อืม
แล้วก็ลากยางกลับไปลากยางกลับมาเตะขวดสุดท้าย
้
ทั้งหมดสามขวด ภายในเวลา หกสิบวินาที
เฮ้ย
น้อยไปป่ะ
น้อยมากอ่ะ
อยากขอกำลังใจจากใครลูก
อยากขอกำลังใจกับเพื่อนครับ
กับเพื่อนอ่ะบอกเพื่อนเลยครับ
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
โอ้โห
เออขอโทษนะฮะมาคนละโรงเรียนเหรอครับเนี่ย
ครับ
มาคนละแบบ
เอ่อผมผมจะถามว่าเจ้าตัวเข้าใจไหมเพื่อนบอกว่าอะไรลูก
เข้าใจไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
อีกทีครับเพื่อนๆครับขอกำลังใจหน่อยครับ
กำปั้นสู้ๆนะ
เออ
กำปั้นโตโต
กำปั้นสู้ๆ
ครับ
พร้อมนะครับ เวลาหกสิบวินาทีนะครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่เตรียมสับไงเตรียมสับ
อ๋อแบบ
เออ
เตรียมสับเลย
อ่า
ท่าอย่างเท่
พร้อมแล้วลูก จับเวลาครับ
มาลูกมา โอ้ ไปไหนอ่ะโหต้องอ้อมด้วยเหรอ
กลับลูกกลับกลับกลับ
มา ไปเตะ เฮ้ยอีกทีไป อีกที พอแล้วพอแล้วไปเร็ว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 
ทีเดียวลูกทีเดียว ทีเดียว ทีเดียวลูกทีเดียว
ไป
วิ่ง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 กลับบ้านเร็ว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  มาเลยมาเลยมาเลย โอ้โห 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 สะใจ
นี่
มันสะใจ
เฉียบขาด
มันสะใจ
ชอบหน้าชอบหน้า
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ตบให้น้องกำปั้นหน่อยครับโอ้โห กำปั้นสะใจไหมลูก
สะใจครับ
มันไหมลูก
มันครับ
อีกสามขวดไหมลูก อีกอีกสามขวดไม่ไหวแล้ว แต่มีโจทย์ต่อไปครับภารกิจยากที่สุดในวันนี้
โอ้ย
กำปั้นลูกรับคำท้าไหมครับ
ครับ ครับ
รับนะลูก
รับครับ
โอ้โห
โอ้
นี่ไม่
ยอด
ไม่ได้เก่งขึ้นอย่างเดียวนะท่าเยอะขึ้นด้วยนะ
ท่านคณะกรรมการครับ
เออ
นี่คือภารกิจสุดท้ายครับเพื่อทดสอบความเก่งของน้องกำปั้นเราเชิญยอดมวยมาเวที Super10 ครับ
โอ้
ยอดมวยไทยท่านนี้ได้รางวัลยอดมวยไทยพระราชทานเมื่ออายุ สิบห้า ปี
ครับ
ตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง เป็นแชมป์มวยไทยราชดำเนินและลุมพินีรวมกัน สี่ รุ่น
โอ้โหใคร
ขอเชิญพบกับพี่แสงมณีแสงมณีเสถียรมวยไทยยิมครับเชิญครับ
โอ้โห
สวัสดีครับ
โอ
ขอบคุ้ณมากครับสวัสดีครับ
ยชอบ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
รู้จักไหมคนนี้ใครลูก
พี่บอลครับ
พี่บอลนี่คือเด็กที่มาฝึกกับเราใช่ไหม
ครับ
เอาใหม่นะเราไปฝึกกับค่ายพี่เขาใช่ไหม
ครับ
เออเอาให้แน่ เคยต่อยมวยกับพี่แสงมณีไหมลูก
เคยครับ
พี่เขาฝีมือใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ
โอ้โห
พี่บอลเด็กคนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือเห็นเขาตอนนั้นคือตอนแรกอ่ะคือไม่เห็นแม่เขา เอาตอนคลิปตอนใส่แพมเพิร์สครับมาซ้อมที่ที่ซ้อมมวยด้วยครับมาให้ดู
อ่า แล้วก็ซ้อมมวยด้วย ครับ ครับ
ก็เห็นว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ทำไมมีแววก็เลยชวน ให้มาอยู่ด้วยครับ
ก็คือมาอยู่กับค่ายพี่บอล
ใช่ครับ
ค่ายของพี่บอลนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะขอให้โชว์ลีลาการล่อเป้านิดหนึ่ง
ได้ครับ
หนูอยากจะล่อเป้าเตะพี่เขาหรือพี่เขาเตะเราลูก ให้หนูเลือก
หมูกระเป๋าครับ
อ่าหนูล่อเป้าแล้วพี่เขาเตะนะ
ครับ
เอาจริงนะ
ไหวเหรอ
ครับ
กับเอ้ย
แน่ใจนะ
ใช่ป่ะน่ะ
แน่ใจครับ
พี่แสงมณีครับ
ครับ
ไม่ต้องเต็มที่นะ
ครับ
ทีมงานครับขอเป้าครับขอเป้า
เขานึกว่าเป็นเพื่อนเขาไหมไอคนที่แล้วอ่ะ
เออ
ท่านกรรมการครับตรงนี้ไม่มีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับเราดูแลเต็มที่กำปั้นเสียงดังฟังชัด
ครับ
เชิญครับ
ไปมา
แรงๆด้วยนะ
แรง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 
แรงๆด้วยนะ
Acting Acting เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ถีบแรง
แหม เออขอโทษกำปั้นเรียน acting กับครูเงาะมาเหรอครับ
ตัวลอยเลย
ตัวลอยอ่ะ
คนดูจะตกใจนึกว่าพี่
ใช่
พี่บอลเล่นจริงไหมพี่บอลเขาเบา
เออ อ่า
acting acting
ๆเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับภารกิจนี้ต้องเชิญเทรนเนอร์ด้วยครับขอเชิญพี่เสถียรครับเชิญครับ พี่เสถียรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกำปั้น
ทีมงานครับเก็บนวมของพี่บอลด้วยครับ
ทรงเขาแบบ
หัวโขก
ทรงเหมือนกันเลยนะ
อ่าเอาครูครูขอขอลีลาหนึ่งเซต
พร้อมไหมครับ เอาหัวโขกก่อน
อ่า
เอ อเอาเตะนี่ลูกเอา ชับชับโอ้โหแรงๆห้าทีชับชับ
เออเออ เออเออโอ้โหมีแรงไม่ตกเลยนะ
เฮ้ยอีกนิดเดียวชับ
โอ้
โอ้โห
ภารกิจสุดท้ายเป็นการเบิ้ลเตะครับ
เฮ้ยเหรอ
ให้เวลาคนละสามสิบวินาทีให้เบิ้ลเตะ รวมกันให้ได้ หนึ่งร้อยครั้ง
มันมีหกสิบวิมันต้องมากกว่า ใช่ หนึ่งวินาที
ปัญหาคืออย่างนี้ครับผมต้องเรียนความจริงก่อนว่าเมื่อวานนี้พี่บอลกลับจากฟิลิปปินส์ไปต่อยมวยมาสดๆครับตอนนี้ขาพี่บอลลองเดินลองเดินปกติเดินปกติครับ
มันต้องได้ได้สอง เออยังมี
อ๋อ
สังเกตว่า
ยังมี
ขาไม่ค่อยสมบูรณ์ขาที่เจ็บอยู่ขาขาขวาไหมครับ
ขาขวา
แล้วเวลาเตะจะเตะขาอะไรครับ
ขาซ้ายครับ
เตะขาซ้าย
ครับ
สามสิบวินาทีแรกเป็นพี่บอลเริ่มก่อนถ้าพี่ยิ่งเตะได้มากน้องยิ่งเหนื่อยน้อย
ครับ
พี่บอลตั้งเป้ากี่ทีครับ
ก็ห้าสิบไม่ได้ก่อน
ห้าสิบ เป็นเป็นน้ำเสียงที่ดูมั่นใจมากเอาให้ได้ห้าสิบก่อนก็แล้วกัน
เออ ห้าสิบห้าสิบ
นักกีฬาครับผนึกกำลังกันครับมา
เติมพลังหน่อยเร็ว
เอ้ย
โอ้ได้อารมณ์
ก็จริง
ทีมงานครับ อย่าลืมนะครับระบบที่เรานำเข้ามาในการจดบันทึกเอามือจดให้ระวิงเลยนะลูกนะ
เครื่องไม่มีเหรอครับผม
เครื่องไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
ทีมงานหลายๆคนจดจดแล้ว
โอ
เดี๋ยวช่วย
้
บวกกัน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวหนูช่วยเดี๋ยวหนูช่วยครับ
ช่วยช่วยกันบวกนะครับ พร้อม จับเวลาครับ เจ็ด เก้า เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่ ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า
ห้าสิบ
ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้า
เจ็ดห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าสิบแปด
ห้าแปดห้าแปด
ห้าสิบแปดครั้งครับ
เอ้ยโอ้เยี่ยมเยี่ยมดีใจดีใจ
สบายเลย
ดีใจได้เกินมาแปด
สบายไหมลูก
สบายครับ
หนูเตะอีกแค่สี่สิบสองครั้ง
ครับ
ไหวไหมลูก
ไหวครับ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ทีมงานเขา โอ้ข่าวดีลูกง่ายขึ้นหนูเห็นโจทย์ไหมลูก
เห็นครับ
เขาเขียนว่าอะไรลูก
เออทำไมสายตาเหมือนเครียดแค้นพวกพี่ๆเขา
เอ่อพี่เขาขึ้นป้ายว่าหนึ่งร้อยสิบคือจากเดิมทีโจทย์ร้อยครั้งใช่ไหมลูก
ครับ
มันยากไปก็เลยขอปรับว่ายอดเตะรวมต้องเป็นร้อยสิบ
ครับ
ดีไหมลูก
ดีครับ
อ่า
เออ
เดี๋ยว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 
รับเองนะฮะรับเอง
รู้เรื่องแล้วเปล่าเนี่ย
ครับพี่พี่พี่ตุ้มครับพี่ตุ้มจะเอาช่วงที่เด็กฉงนแบบนี้เอออไม่ได้นะพี่นะ
พี่โก้
โอเค
หนูเข้าใจใช่ไหมลูกร้อยสิบง่ายกว่าถูกไหม
ถูกครับ
อ่า อย่างนี้แหละ
เนี่ย
เราเราไม่เคยบังคับจิตใจใครก็คือพี่แสงมณีเตะไปแล้วห้าสิบแปด
ปะโถ
เออ
หนูเตะอีกแค่ห้าสิบสองครั้งดีไหมลูก
ดีครับ
ดีใจไหมลูก
เสียงอ่อยมาก
เสียงเริ่มอ่อย
ดีใจครับ
ขอบคุณพี่ๆทีมงานก่อนครับ
ขอบคุณครับ
อ่าต้องอย่างนี้เอ
เดี๋ยวนะน้องก็ขอบคุณไอ้นี่ก็ตั้งใจรับไหว้มาก
อครับ ห้าสิบสองครั้งครูเสถียรครับ ลูกศิษย์เราไหวไหมครับ
ดูหน้าแล้วน่าจะไหวครับ
เขาเขาเตะเท้าไหนนะครับเท้าขวา
เออ
เท้าขวาครับ
งั้นครูต้องฝั่งนี้นะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับกำลังใจให้น้องกำปั้นหน่อยครับ
ได้ครับ สู้ไหมลูก สู้มา
พร้อม เวลาของเราคือสามสิบวินาที เบิ้ลแข้งให้ได้ห้าสิบสองครั้ง เตรียมตัว ไปลูก ออกไปนะครับ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าโอ้โห ห้าเก้า หกสิบห้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าหกสิบ
โอ้โห
อะไร
เล่นเล่นซะห้าเก้าเลยเหรอ
โอ้โห
เตะมากกว่าพี่บอลอีก
ดีใจไหมลูก
ดีใจครับ
รู้ไหมลูกเราเตะไปกี่ที
ไม่รู้ครับเหมือนกัน
และดีใจอะไรเบอร์นั้นนะฮะ
เขามาทรงนี้
ครับผม
เขามาทรงนี้เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้โห
โอ้ยคุยอีก
เตะอีกทีทั้งนั้น
เปล่าครับ
คุย
สรุปที่เรา
คุย
ราคาคุยแพงเหลือเกินลูก
ดีใจลูก เป้าหมายของหนูคือห้าสิบสองครั้งปรากฏว่าหนูเตะไปได้ห้าสิบเก้าครั้งครับ
เฉียบ
โอ้โห
โอ้แก แกมาเยอะเลยอ่ะ เอ้ย
ขอบคุณครูกับขอบคุณพี่บอลก่อนลูก
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณเสถียรและพี่บอลครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับเชิญด้านนี้เลยครับ ท่านคณะกรรมการครับสิ่งที่เห็นในเด็กคนนี้คือความใจสู้ โจทย์นี่คือเราเปลี่ยนกระทันหันนะครับเด็กคนนี้รับคำท้าอย่างหนักแน่นเพราะ
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องครับ
เรื่อง
ไม่รู้เรื่องครับผม
ห้าขวบห้าขวบเอางงงงง
ยังงงอยู่
งงงง งงหนูว่าร้อยกับร้อยสิบอะไรยากกว่า
ร้อยสิบครับ
อ่า
อ่าเขารู้
เขารู้เขารู้แต่เขาไม่กลัวเขาไม่กลัวทั้งสามท่านครับรู้สึกอย่างไรกับน้องกำปั้นครับ
เขารู้ คือไม่ใช่ฝีมือเยอะขึ้นอย่างเดียวท่าเธออะไรเยอะขึ้นไปหมดเลย สิ่งที่เห็นในลูกนะลูกนะคือแววตาของนักสู้กับใจของนักสู้จริง
ครับ
ครับ
ช่วงตอนที่เขาลากไอ้ไอ้ไอ้ห่วงนั่นน่ะ
อืม อืมหน้าเขาหน้าเขาเนี่ย
หน้าเขาคือไม่มีคำว่ายอมไม่มีคำว่ากลัวเลยแล้วไม่มีการนับถอยหลังไม่มีการหันไปมองข้างหลังเลยมีแต่ข้างหน้าพุ่งชน
ครับ
แล้วคิดดูสิว่าเขาฝึกใจแบบนี้ตั้งแต่อายุเท่านี้
ห้าขวบ
ไม่อยากจะคิดถึงอนาคตเลยว่าเราจะเห็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยที่ชื่อว่ากำปั้นให้พวกเราดูเร็วๆนี้แน่นอนค่ะครูเป็นกำลังใจให้นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับ
ครับ
น้องกำปั้นมีความฝันครับอยากได้อุปกรณ์เกี่ยวกับการฝึกซ้อมมวยครับทั้งสามท่านครับเด็กคนนี้เก่งขึ้นไหมครับในรอบ semi-final
เราสามคนเห็นว่าน้องกำปั้นนั้น
เก่งขึ้นค่
เก่งขึ้นครับ
ขอบคุณครับ
ะ
กำปั้นลูก
ครับ
อุปกรณ์ฝึกซ้อมมวยเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปเล่นเชิงครับ
เอาไปเล่นเชิงจะได้พัฒนาตัวเองใช่ไหมลูก
ครับ
พี่ซุปปรึกษาพี่ๆบริษัทปตท.จำกัดมหาชนแล้วพี่ๆเขาดีใจมากและมีบางอย่างอยากจะมอบให้กำปั้นเพื่อให้กำปั้นดีใจมากยิ่งขึ้นลูกหันไปมองฝั่งนั้นครับ
ครับ ครับ
ทีมงานครับขอความฝันน้องกำปั้นนะครับ
โอ้โห
โอ้เก่งใหม่เก่งใหม่
กำปั้นพร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
หันมามองได้แล้วครับ
โอ้ยใจใจ
กระสอบทราย อุปกรณ์ล่อเป้ามีเกราะมีนวมมีกางเกงมอบให้หนูทั้งหมดนี้จากพี่ๆบริษัทปตทจำกัดมหาชนนะลูก
ครับ
และมีเพิ่มทุนให้ด้วยให้หนูไปใช้ในการเล่าเรียนการศึกษารวมวันนี้นะครับรวมมูลค่า
ครับ
สามหมื่น บาทจากบริษัทปตทจำกัดมหาชนครับ กำปั้นลูก และตรงนี้มีสิ่งพิเศษมอบให้กับลูกครับนี่คือเหรียญ Super Ten เป็นเหรียญที่มอบให้กับเด็กที่มุ่งมั่น
ครับ
และทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองรัก
ครับ
ฝากเรื่องการเรียนด้วยนะลูกนะ
อืมครับ
พัฒนาควบคู่กันไปนะครับเหรียญนี้เป็นของกำปั้นนะลูกนะ
เหรียญสวยอ่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมครับ รักน้องกำปั้นอยากให้กำปั้นของเราเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดอัจฉริยะพันจิ๋วพิมพ์ เอส ศูนย์ หนึ่ง ส่งมาได้ที่ สี่แปดสาม แปดสองสองสาม เชียร์น้องกำปั้นครับขอบคุณมากลูกกำปั้นครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สู้ๆกับบ้านสู้ๆ น่ารักอ่ะ
น่ารัก
เด็กมากนะน่ารักด้วย
น่ารัก
น่ารักน่ารัก
น่ารักมาก
สู้สู้
เอ๊ะเก่งจังเลยเยี่ยม้เลยว่ะจุ๊บหน่อยอืม
โอ ย โหอันนี้เหมือนเหมือนของพี่บอลเลย
อืมเจ็บไหมลูก ไม่เจ็บใช่ไหมโอ้เก่งที่สุดเลยอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว
เท่จัง โอ้เท่จังเลย
ตอนนี้ Super Ten ของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
อ่า
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ